สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุกูสุคนนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ อิสานแฟนคลับ channel นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ซอยจุครับพี่น้อง กินอยู่ทงไฮ่ทงนาครับมื้อนี้ มาเกี่ยวข้าวครับผมทารถเกี่ยวครับ มากับพ่อใหญ่เอคือเก่าครับผม โอ้ยพูดนะครับ คำใหญ่ๆ เกี่ยว สดๆครับผม คุณครับ เนื้อใหม่ๆครับขาวแล้วใหม่ๆครับ ฟังหมอลำไปน้ำครับซอยจุไปน้ำครับ มื้อนี้ทารถเกี่ยวครับผม เดือกเดือกเดือก โอ้สุดยอดครับสุดยอดพี่น้อง ตามไปเลยคือข้าวเหนียวครับนี่ หอนๆครับ กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับผมนี่ ครับผักกับ สีหอมครับสีหอม30 กีบพันตับนะพ่อใหญ่เอก
โลละ30 กีบ
30 กีบพันตับนะครับ ปุ่นแล้วครับ กำเขาใหญ่ๆคุยใส่บาทนี่บู๊ยพ่อใหญ่เอกจัดหนัก คำมาบักตูมนี่ครับ สุดยอดครับสุดยอด มาครับมากินน้ำกันครับพี่น้องครับ กระเทียมครับกระเทียม
ว่ามันใจบ่มั่นใจได้รถเกี่ยว
30 กีบครับ บ่ได้พันตับนะครับ
ห่วยตัวเจ้าก็ได้มือเด้
ห่วยอีหลีเด้บ่าว
30 กีบกับตับนะครับ
มันบ่แม่นว่าสิไปเปกะดอเด้
เออ ไม่
คุย
เว้าน้ำพอโตอยู่ 3 มื้อเลย
แม่น เออเขาเจ้าเขาเข้าใจดอกซุมเขาเคยเห็น
ตอนสดนะครับ
อืม <coughs> มือนั่นมือนี่บ่มาจักเทื่อ
แน่มันบ่แม่นเด้บ่าว
สุดยอดครับพี่น้องครับ
น้ำลูกเคยที่งอนยังเกี่ยวน้ำพ่อใหญ่กุลอยู่จนได้ขั้นใหม่
นั่นแหล้ว
วันนี้เอจมรถเกี่ยวครับผม
ห้วยคันใดใกล้ใช้เขาก็เอาหันคือกัน
อืม
เขาย้ายเขาบ่ย้ายว่าไปตามคิวมันก็บ่แม่นว่าตามคิวกะดอเด้
สุดยอดครับสุดยอด
แต่ว่าไปแน่นอนจังซี่เวลาใดผัดสิว่า
อืม
มันนัดเวลาบ่ได้นะ บางเทื่อผัดมีอุปสรรคทางเพจังซี่นะ
กับกินข้าวปลาครับพี่น้อง
ทั้งคืนเขาโลดแต่ว่าจะได้เกี่ยว
โอ้ย อีหลีแหล้ว ก็มันไปให้
เกี่ยวของทั้งคืนครับเนี่ย
เที่ยวอยู่เด้
หา6 ทุ่มหมดแล้วครับผม
ปานนั้นบ่บ่อีหลี
บ่ปานนั่นละ
บ่แล้วอันเพิ่นว่า5-6 ทุ่มแล้วเพิ่นว่าปานนั้น
ทำยังไงทำยังไง ผักขนาดพวกนี้ <coughs> โอ้ คำยิ่งใหญ่ครับคำยิ่งใหญ่ โอ้ย เด็กเด็ก เด็ก มาครับมาพี่น้องมา ข้าเขียวพ่อยังอีแล้วครับปาน มาครับพี่น้องมา บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับผม ตารถเกี่ยวข้าวนะครับ รอรอรอครับรอ
เนื้อมันเหลว
บอก
มันบ่จากสมัดไหมมันบ่คือเนื้อมันโกยกลนมัน
เอาเด็กพ่อยังเด็ก เด็ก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  กินข้าวแซ่บนอนรับพ่อยังอีว่า เอาเมียอีกสองคนเหมือนกันครับ <coughs> โอ้ ครับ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  เนี่ยเขาเรียกไม่ไหมนะครับผม6 โมงทุ่มหนึ่งครับได้กินแล้วครับ นี่ครับ30 กีบครับพี่น้อง หากบ่ได้พันตับคือบ่าวเฒ่าเพิ่นหรอกครับ นี่ครับ เสียเลยครับเสียเลย พ่อใหญ่เอดื้อก่อนเลยครับพ่อใหญ่เอ30 กีบครับ30 กีบ บรัวเจียวกันครับพี่น้อง นะครับคำใหญ่ๆนะครับ ตัดกระเทียมจังหน่อยครับยาสู้กำลังครับ สุดยอดครับพี่น้องสุดยอด
มันเนื้อแข็งมันยำกรอบนะ มันค่อย ยำเนื้อแล้วเหนียว
ขาครับขาหลังครับ หัวเจียวจังหน่อยครับผม แกงขมครับ สุดยอดพี่น้องสุดยอดครับ อ่ะครับผม สำหรับคลิปนี้จังได้กับฝากกดติดตามกด subscribe นะครับผม ซอยจุครับผม หารถเกี่ยวข้าวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ